จากคลิปที่แล้วที่เราพาไปเที่ยวเกาะกูดกับเกาะกูดฟินทริปก็มีคอมเมนต์ของพี่คนนี้ครับที่เขาบอกมาว่าก็อวยเกินไปห้องก็ธรรมดาไม่สวยเลยวิวก็บ้านๆไม่ถึงกับว้าววันนี้เราก็เลยจะพาไปดูรีสอร์ทเปิดใหม่ใกล้ชายหาดครับอย่าเรียกว่าใกล้ครับเรียกว่าเดินลงไปอีกนิดเดียวก็คือชายหาดแล้ววันนี้เราได้เป็นบ้านพักคู่ครับมีสระว่ายน้ำส่วนตัวที่สามารถเห็นวิวหาดได้ชิลๆเลยและเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันจะฟินแค่ไหนสำหรับทริปนี้กับที่นี่เลยครับ Moana Resort เกาะกูด ผมขอพักผ่อนแบบกินดีอยู่ดีสักคลิปแล้วกันนะฮะ ก็เดี๋ยวเราย้ายไปฝั่งละหานกันครับไป Moana Resort ของพลุงพลังมาก ไปลุยกันฮะ ตรงเนี้ยโอเคอยู่แต่พอตรงถึงละหานเนี่ยมันเนินมันจะชันกว่านี้ฮะโอ้โห พอของหนักแล้ว สงสารจะขึ้นไหวไหมวะ ปกติตรงเนี้ยขึ้นสบายๆฮะแต่ พอมีของขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยจะอืดขึ้นมาหน่อยนึงฮะโอ้ได้อยู่ได้อยู่ ไป เดี๋ยวไปดูวิวฝั่งนู้นกันครับ ได้หมวกกลับคืนมาแล้วเมื่อคืนนี้เรามานั่งดื่มกันต่อที่ตะวันอีโคบาร์นะครั้งที่แล้วที่เรามาก็ส่วนใหญ่ ครั้งที่แล้วเนี่ยมาเกือบทุกคืนเลยนะที่อยู่มา5 คืนนะเนาะ ครั้งนี้ก็เลยมาอีกฮะแต่เมื่อคืนนี้เหมือนเราจะไม่ได้ถ่ายอะไรนะเราแค่แบบอยากนั่งดื่มชิลๆสนุกสนุกเฉยๆอะ เราลืมหมวกไว้มาเอาหมวกฮะ แล้วก็นี่เลยปกติไม่ค่อยได้ใส่ชุดอะไรที่สีสันสีสันอย่างเงี้ยเนาะลองเปลี่ยนมาดูให้เผื่อชีวิตจะสดใสขึ้น ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งมุมของคลองเจ้านะฮะหาดคลองเจ้าอยู่ตรงนี้ที่เราลงมาเมื่อกี้เลาะเขาแล้วก็อ้อมมาด้านหลังเนาะตรงนี้ก็จะเป็นคลองนี่คลองไหลลงทะเลครั้งที่แล้วตรงนี้เขายังทำไม่เสร็จนะมีเครื่องมืออะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้โอเคแล้วดีแล้วแล้วคุณดูหาด ถ้าตอนเย็นๆน้ำมันลดนะหาดมันไปถึงนู่นเลยเมื่อกี้เนี่ยเขาก็เดินลุยน้ำไปตรงนั้นได้มันเป็นแอ่งๆนะทรายเนี่ยถึงนี่หาดยาวมากตรงเนี้ย สวยเลยถ้ามาตอนเย็นพระอาทิตย์ตกครั้งที่แล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าวิวเพลินมากครับตรงนี้ สวยจริงแวะมาดูแป๊บหนึ่งเพราะว่าตรงนี้เรายังไม่ได้ถ่ายมุมนี้เนาะไปลุย
อ๋อลืมทากาวใช่ไหมเอาต่ออะ
เมื่อกี้เราแวะกินข้าวครับกะเพราไก่ไข่ดาว60ก็ถูกนะ ปั๊มน้ำมันในเกาะกูดเนาะ ก็ <laughs> ราคาโอ้โหราคาแทบจะแบบบนบกเลยราคาปกติมากเมื่อกี้ที่เรากินไปเนาะ ตรงนี้ก่อนจะถึงคลองมาดครับแล้วก็ร้านข้างหน้านี้ที่เรามากินข้าวกับพี่คิมครั้งที่แล้ว คุณเชื่อป่าวว่าปีที่แล้วไม่ใช่ปีที่แล้วเมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้วอ่ะผมคิด setup นี้ไว้เหมือนกันนะแบบอยากได้สกูตเตอร์ไฟฟ้าหรือว่าพวกแบบสเก็ตบอร์ดไฟฟ้าเอาไว้เดินทางเนาะจริงๆอ่ะผมอยากจะไปต่างประเทศแล้วก็ใช้ตรงเนี้ยเป็นแบบเวลาเดินทางอ่ะเพราะว่าอย่างสมมติถ้าจะไปญี่ปุ่นเนี่ยเมืองมันไม่ใหญ่เนาะแล้วการจราจรมันง่ายถ้าเผื่อมีสกูตเตอร์ไฟฟ้าประมาณนี้หรือว่าเป็นสเก็ตบอร์ดเป็นอะไรพวกนี้มันเดินทางง่ายมากครับอย่างครั้งที่แล้วที่ผมไปตรงคาวากุจิโกะเนาะผมก็ใช้จักรยานไฟฟ้าครับปั่นวันแรกก็ปั่นไป40กว่าโลเลย แล้วมันสะดวกสบายด้วยเราจะไปตรงไหนมันก็โอเคมากๆครับ มันไม่ใช่รวดเร็วหรอกแต่เราจะได้เห็นวิวข้างทางอะไรเงี้ยที่มันมากขึ้นกว่าการนั่งรถหรือว่านั่งรถไฟฮะ แต่ณตอนนี้หนึ่งปัญหาที่ผมเจอถ้าจะเอาไปต่างประเทศน่ะก็คือเรื่องแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่เนี่ยมันไม่น่าจะเอาขึ้นเครื่องได้เพราะว่ามันเกินความจุของทางสายการบินเขากำหนดเนาะแล้วถ้าเผื่อมันมีผมไม่แน่ใจว่ามันมีวิธีไหนที่สามารถเอาไปได้บ้างนะก็ถ้าเผื่อใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมหน่อย ผมจะได้หาวิธีที่แบบเอาไปได้นะอยากเอาไปแบบต่างประเทศมากเลยมันสบายมากแล้ววันหนึ่งมันชาร์จแล้ว มันใช้ไฟไม่เยอะครับมันวิ่งได้ไกลมากๆด้วย เดี๋ยวอันนี้เราจะเลี้ยวซ้ายลงไปทางหาดคลองละหานนะฮะเพราะว่า นี่แหละตรงนี้คือที่พักที่เราจะไปพักกัน ตรงเนี้ยค่อนข้างชันฮะแต่ <laughs> ปล่อยมือแล้วเสียว อันนี้น่าจะลงมันจะลงยาวๆครับจะมีช่วงชันก่อนที่จะถึงตรงสะพานไม้ข้ามตรงนั้นนะ เสียวอยู่ใกล้ถึงจุดที่ชันที่สุดแล้วฮะ แล้วเนินมันยาวอ่ะผมว่าตอนขึ้นเนี่ยน่าจะได้เข็นไปปลายเนินแน่นอน นี่แหละจุดที่เราบอกไปว่ามันชันมากๆนะแล้วมันก็จะมีโค้งพับๆอยู่ 2-3 โค้ง ไอ้ตอนขึ้นเนี่ย คิดว่าน่าจะหยุดแถวๆโค้งประมาณโค้งนี้แหละ แล้วก็ อ๋อ ตอนลงเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลย นี่แหละจุดนี้แหละที่ผมบอกว่ามันชันที่สุด แล้วก็ดู เสียวสุดด้วยนะ เมื่อกี้ หมดตรงปลายเนินฮะ เลยต้องเดินเดินหน่อยนึง โทษครับ ถึงสะพานไม้แล้วฮะ ฟรึบ <laughs> ไม่กล้ามองข้างๆ โอเค สวยงามแล้วตอนนี้เราก็ถึงโมอาน่าเรียบร้อยแล้วนะฮะพี่คิมอยู่ไหนนี่ สวัสดีครับ เดี๋ยวแป๊บนึงโทรหาพี่คิมก่อน เอาพี่
อยู่หน้าหาดครับ
อยู่หน้าหาด
ใช่ครับ
ครับ เข้าตรงไหนได้ครับพี่ตรงนี้
เดินเข้าไปเลยครับ
นี่ติดหน้าหาดเลย ติดคือติดเลยครับ อะไรครับพี่ อะไรพี่ มาทำอะไรห้องผมอะนี่ดูห้องฮะโอ้โห ยังสวย เตียงนุ่มไหมเตียงนุ่มไหมฟรึบโอ้โหยังนุ่ม แล้วห้องโปร่งเลยนะข้างบนโอ้โห วิวยังไม่พูดไม่ได้เลยวิวอันนี้คือริมทะเลริมทะเลแบบริมทะเลจริงๆครั้งที่แล้วเรามาอยู่แถวๆนี้กระโดดตีลังกาเต้นๆอะไรแถวเนี้ยตรงกลางก็จะเป็นสระว่ายน้ำเล็กๆ ที่เราสามารถมาเล่นได้เป็นส่วนตัวด้วย อันนี้มันเหมือนเป็นสองห้องใช่ไหมแชร์กันเนาะ
ใช่
แชร์พื้นที่กัน
ไม่ได้แชร์พื้นที่เป็นห้องเป็นห้องใหญ่ใช่เป็น
เอ้าเหรอ
type ใหญ่ที่สุดแล้วก็แพงที่สุด
อ๋อมันคือสองห้องเลยใช่ไหมถ้าเผื่อไทยนี้
ใช่ใช่ ทีนี้ก็คือมีสระว่ายน้ำส่วนตัวน่าจะมีอยู่สี่ห้องถ้าจำไม่ผิด
อ๋อ
ที่มีสระว่ายน้ำส่วนตัวแล้วห้องเนี้ยคือ beachfront คืออยู่หน้าสุด
ใช่ใช่เพราะว่าทรายอยู่ตรงนั้นน่ะกระโดดน้ำแล้วก็โดดทรายต่อได้เลยอะไรอ่ะ
แล้วก็ ใช่แต่ว่าตอนเนี้ยที่พี่เขาอ่ะปิดตรงนี้ไว้เพื่อให้มันมีความ p r i v a t
เพื่อความเป็นส่วนตัวหน่อย
มากขึ้น แต่ก็ยังมีมุมที่
สามารถมองได้
ให้ใช่เป็น connecting กับแบบทะเลได้เลยอะไรแบบนี้ก็ยังได้แต่ว่าตรงนี้ก็ปิดไว้ให้มันเป็น private นิดนึง
แล้วก็ตรงนี้เราก็สามารถนั่งเล่นได้มีเบาะเขาเรียกว่าเบาะอะไรนุ่มๆโฟมๆอะ
เป็นบ่อโฟม
แล้วเขารู้สึกแบบเรียบหรูเรียบหรูดูดี แล้วก็มันดูสงบสงบเหมาะแก่การพักผ่อนมากเมื่อกี้เรามาดูห้องน้ำฝั่งนี้ฟรึบเหมือนกันเนาะห้องน้ำฝั่งนี้อุ้ยข้างบนสวยอะชอบ
ใช่ อ่า
แล้วก็มีแยก
อันนี้ในการออกแบบของเขาเนี่ยดูสิมันคุมธีมหมดความเป็น Moana ของเขาที่ชื่อ Moana Resort
เขาคุมโทนแล้วก็แยกโซนเปียกโซนแห้งคุมโทนแยกโซนเปียกโซนแห้งมาได้ไงวะ
ดีดีมาก
<laughs> เออดีดีดีแล้วก็มี
เพราะว่า
rain shower เอ้ยดี
ใช่
มีอ่างไหมอ่างไม่มีไม่ต้องจำเป็นไม่จำเป็นกระโดดนี่เลย ตุ้ม
แต่บางห้องที่นี่จะมีอ่างที่จะไม่มีสระว่ายน้ำส่วนตัวก็จะมีอ่างข้างในให้
เราจะสามารถขอเขาไปถ่ายได้ไหมเฮ้ยผมจะเข้าไปถ่าย
อ๋อ
โอ้โหไม่ดูจากรูปมันมองไม่เห็น
นี่ ให้ดูก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวไหนวะนี่
เอ้ยโอ้โหมีอ่างอยู่ข้างตรงกลางเลยเหรอ
ตรงกลางแต่สามารถปิดได้ แต่นี่
พอดูมุมจากห้องฝั่งนี้ฮะ เราก็จะเห็นทะเลปลายๆเนาะเราก็จะมีนี่มุมอย่างนี้ นี่แล้วก็เห็นทะเลฝั่งนี้ แต่ถ้าเผื่อเราอยู่ตรงที่นอนเนี่ยฮะนี่เราสามารถดูตรงนี้ได้เลยครับ อีกอย่างหนึ่งคือนี่ประตูฟรึบโอ้โห วิ่งวิ่งมาแล้วสองฝั่งกระโดดเปิดซัดได้เลยเนี่ย <laughs> วิวอย่างดีคุณ เอาเป็นว่าไหนๆเราก็รีวิวมาขนาดนี้ละเดี๋ยวเราพาไปดูห้องใน type อื่นๆบ้างว่าเป็นยังไง เพราะว่าที่เนี่ยมีหลายห้องมีหลายแบบแล้วก็มีหลายโซนด้วยฮะ และเดี๋ยวในช่วงเย็นๆเราก็จะพามาชมพระอาทิตย์ตกดินในโซนเนี่ยครับที่ผมบอกว่าพระอาทิตย์ตกดินตรงนี้สวยมาก รวมถึงตอนกลางคืนครับเดี๋ยวเราพาไปดื่มเล็กๆ น้อยๆกับบาร์ริมทะเลอีกที่หนึ่งแต่ถ้าคุณมาช่วงคลิป on ไปแล้วช่วงนี้ก็คือเขามีบาร์ริมทะเลแล้วนะฮะก็ไม่ต้องออกไปไหนเลยครับอยู่ที่นี่ได้แบบยาวๆเลยครับ นี่ฮะจะมีโซนที่อยู่ใกล้สระน้ำอันนี้สระน้ำใหญ่ๆเนาะแล้วก็จะมีฝั่งนู้นเดี๋ยวเราพาไปดูจะเป็นติดกับคลองฮะบรรยากาศแบบเงียบสงบ private ดีมากๆแล้วก็เป็นหลังๆเป็นส่วนตัวบริเวณตรงนี้ครับเป็นคาเฟ่ที่อยู่ตรงกลางคลองเนาะสวยสวยเดี๋ยวพาไปนั่งครับผมก็อยากกินกาแฟด้วยตอนนี้เดี๋ยวเราแวะเข้ามาดูห้องที่ไม่ติดริมทะเลนะฮะโซนกลางๆว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง อันนี้ห้องโซน garden ครับเราเข้ามาดูข้างในก่อนนี่แวะมาถึงเจอห้องน้ำกันเลยห้องน้ำเหมือนกับห้องเมื่อกี้เลยครับที่เราอยู่ตกแต่งสไตล์เดียวกันพอเข้ามาข้างในฮะ ก็จะเจอเก้าอี้โต๊ะนั่งแล้วก็กว้างครับกว้างขวางดูโล่งมากแล้วบรรยากาศเนี่ยจะไม่เหมือนตรงริมทะเลก็ไม่เหมือนอยู่แล้วเพราะว่ามันอยู่ในสวนเนาะโซน garden ด้านหน้าก็จะเห็นเป็นร่มไม้ครับร่มรื่นแต่จริงๆถ้าเรามานั่งข้างหน้าห้องเนี่ยฮะเราก็จะเห็น นู่น เนี่ยฮะมันก็จะเห็นทะเลประมาณนี้เลยไม่ไกลนะจริงๆนั่งชิลตรงนี้ก็ได้กลิ่นทะเลเดินไปอีกนิดนึงอะ3 ก้าวโดดลงทะเลได้ละพอมองกลับไปด้านข้างครับตรงนู้นที่เราเดินมาเมื่อกี้เนาะก็เห็นเป็นคลองสวยสวยครับตรงนี้คือผมว่าบรรยากาศดีอยู่ตรงกึ่งกลางเลยเห็นทั้งทะเลเห็นทั้งคลองแล้วก็ห้องโล่งๆเลยฮะสบายๆเลยตรงนี้ ห้องนี้ฮะห้องนี้เดี๋ยวเราไปดูว่าค่าตัวห้องนี้เท่าไหร่เดือนนี้เหลือ 4,200 หลังนี้เหรอครับพี่โอ้โหอย่างคุ้มอันนี้คุณสามารถเข้าไปเช็คโปรโมชั่นในเพจ Facebook ได้ตลอดเลยนะครับเพราะว่าโปรโมชั่นแต่ละเดือนจะไม่เหมือนกันและอย่างหนึ่งคือขอกระซิบบอกไว้เลยว่าผมถ่ายมาเป็นเดือนละผมดองมาไว้เพิ่งมาได้ตัดขอโทษครับอันนี้สามารถจองใน Agoda ก็ได้เหมือนกันใช่ไหมพี่หรือว่าจองโดยตรงได้ใช่ไหมครับ ผ่านพี่คิมก็ได้ฮะ เดี๋ยวเรามาดูห้องหน้าหาดอีกห้องหนึ่งครับนี่เอ้ยโอ้โหห้องนี้ <laughs> ห้องนี้มีอ่างด้วย แช่อ่างแล้วดูทะเลอันนี้คือติดหาดแบบติดจัดเลยเนี่ยกระโดดลงไปได้เลยดูห้องน้ำครับอันนี้ห้องน้ำครับภายในห้องน้ำตกแต่งคล้ายๆกันแล้วก็มีแยกโซนเปียกโซนแห้งเหมือนกันมี rain shower เหมือนกันครับตรงนี้ก็ปิดได้ด้วยปิดม่านถ้าเผื่อจะนอนแช่อ่างเนาะเพิ่มความเป็นส่วนตัวห้องนี้กว้างนะค่อนข้างกว้างเลยเพราะว่ามันจะมีโซนด้านหลังนี้ด้วยเนาะนี่ ตรงนี้ก็สามารถนั่งทานข้าวนั่งเล่นได้แต่ผมว่าส่วนใหญ่ถ้าคนมาเนี่ยก็จะมานั่งโซนนี้ข้างหน้าแล้วก็นั่งรับลมหน้าหาดนี่เห็นไหมมีคนมานอนอาบแดดด้วย <laughs> ตอนเย็นเนี่ยแสงสวยมากครับที่เรามาดูพระอาทิตย์ตกตรงนั้นเนี่ยตรงเกาะแรดพอดีเลยมันจะลงแสงสวยสวยจริง สวยมากๆแล้วถ้าเผื่อเราอยากนอนเล่นตอนกลางวันมันร้อนๆเปิดแอร์นะนี่เลยฮะ นี่ เตียงโอ้โหพอดีเลยอะแบบเปิดออกมา ว้าววิวสุดยอดสุดยอดจริงๆเมื่อกี้สอบถามครับห้องนี้ที่อยู่ตรงหน้าหาดเนี่ยจะอยู่ที่ 12,000 ต่อคืนนะแต่ถ้าเผื่อในช่วงโปรของเดือนนี้ จะลดมา 40% คือถ้าเผื่ออยากรู้โปรโมชั่นอะไรพวกนี้ลองสอบถามทางเพจได้เลยครับเพราะว่าแต่ละเดือนเนี่ยจะมีโปรไม่เหมือนกันเนาะอย่างห้องเมื่อกี้ที่อยู่ด้านในที่เราเข้าไปอ่ะตอนนี้ก็เหลือแค่เท่าไหร่นะเมื่อกี้ลืมก็ลงมาเยอะเหมือนกันอันนี้คือห้องข้างๆที่เราอยู่ครับ เดี๋ยวเราพามาดูห้องโซนริมคลองอีกห้องหนึ่งครับ อันนี้เป็นเหมือนกันเลย คือจะมีอ่างเหมือนกัน เหมือนกับเมื่อกี้เลยที่หน้าหาดห้องน้ำเหมือนกัน เรามาดูบรรยากาศดีกว่า เพราะว่าห้องจะคล้ายๆกันครับ ถ้าฝั่งนี้อันนี้เป็นห้องแรกฮะ ติดกับเมื่อก่อนเป็นคาเฟ่ครับ แต่ตอนนี้เป็นที่พักเฉยๆฮะ ก็สามารถมานั่งชิลได้ครับตรงนี้ และพอมาดูวิวฝั่งนี้ ก็จะเป็นวิวคลอง แล้วก็มองไปฝั่งนี้เป็นทะเลฮะ นี่เลยตรงนี้ที่เราไปห้องเมื่อกี้ครับ ฝั่งนู้นติดหน้าหาดเนาะ พอเป็นโซนคลองครับ มันก็จะได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งเวลาตอนเย็นเนี่ยตรงนี้ก็จะร่มรื่นแล้วก็สวยมาก เอาจริงๆแผนเที่ยววันนี้เรายังไม่รู้ว่าจะไปไหนแล้วก็ไม่ได้คิดไว้ด้วยกะว่าจะมานอนไปเปื่อยเฉยๆเนาะไปดูกันอีกทีฮะเดี๋ยวขอคิดแป๊บหนึ่งไปกินข้าวก่อน ถ้าเพื่อนๆมาหลังจากที่ผมมาเนี่ยหญ้าตรงนี้จะเต็มขึ้นเพราะว่าตอนนี้เขากำลังปลูกหญ้าอยู่นะหญ้ามันยังขึ้นแบบไม่เต็มร้อย อันนี้คือสภาพบรรยากาศในตอนนี้และเดี๋ยวพอเพื่อนๆมาอีกเนี่ย เขาบอกว่าจะร่มรื่นกว่านี้เยอะมากๆครับ แล้วก็จะมีโซนเก้าอี้มีส่วนกลางมีอะไรพวกนี้ ผมบอกเลยว่าหลังจากนี้อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งรีสอร์ทที่น่าสนใจแล้วก็ p r i v a t มากๆด้วยครับ มุมไหนก็สวย อันนี้ขนาดอยู่โซนกลางๆนะ โซนหลังๆกลางๆด้วย ยังมองเห็นทะเลได้ เฮ้ย นี่โหคุณนี่คือความใส่ใจของเขาฮะ นี่หน้าห้องมีที่ล้างเท้าด้วยเพราะว่าเราไปเหยียบทะเล ยังไงอะเราถ้าเผื่อเราเข้าห้องอะเนาะมันไปเหยียบทะเลไปเดินชายหาดมามันต้องล้างอยู่แล้ว นี่มีด้านหน้าเลย น่าจะมีไม่กี่ที่เนาะที่มีสายยางอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยไม่ใช่สงกรานต์ถูก
ไม่ใช่สงกรานต์หรอ
นี่อาหารที่นี่ครับ
เรือคายัก1 วันค่ะ
ใช่ใช่เรือคายักหนึ่งคัน เอ๊ะ <laughs> อาหารเที่ยงฮะอาหารเที่ยงหรืออาหารเช้าสักอย่างหนึ่ง อาหารเช้าอาหารเช้ามีต้มจืดไม่เนี่ยดูก็รู้ อะไรพี่ทำได้อย่างนั้นเพื่อ
ที่ยังไม่มีพุงก็คือยังไม่กินข้าว
อ๋อ
เดี๋ยวกินเสร็จ
กินปุ๊บ
พุงออกทันที นี่ฮะบรรยากาศภายในห้องเราก็สามารถชมวิวได้ตลอดทั้งวันวิวขาวๆครับทะเล เนียนๆเนี่ยเพลิดเพลินเลย ดูไม่โรคจิตด้วยเพราะอยู่ข้างในเขามองไม่เห็นเรา <laughs> และนี่คือภาพตอนเย็นก่อนไปเล่นทะเลครับ ถามว่าเราทำอะไรกันก็นี่เลยฮะ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอลงเพจ แน่นอนฮะ พอมารวมตัวกันแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วถามว่านางแบบหามาจากไหน หามาจากไม่ไกลแถวนี้แหละครับ งั้นเอาเบื้องหลังเล็ก ๆ น้อยๆมาฝากละกันครับเราไปเลย <laughs>
สาม ห้า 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 สามหนึ่งสองสาม ฉีกยิ้มไปด้วยอีก ดีมากดีมากคราวนี้วิดีโอคุยเรื่องอะไรก็ได้เอาคุยเรื่องไปคลองเจ้าหูแต่ต้องวิ่งไป คุยกัน
อันนี้นางแบบจำเป็นฮะปกติรับตำแหน่งอะไรนะครับ เอาอยู่ฟอนต์วันนี้มาเป็นนางแบบ <laughs> เหมือนมีเจ้าที่อยู่สององค์ ถ้าชุดลำไทยถ้าชุดลำเนี่ยใช่เลยเนี่ย นู่นครับถ้าคุณเห็นตรงนู้นคือน้ำมันลดจนแบบเดินเล่นได้แล้วแล้วหันมาดูฝั่งนี้อันนี้คือเกาะแรดครับ จริงๆถ้าเผื่อน้ำลดกว่านี้นิดนึงเนี่ยตอนนี้ก็เดินไปได้แล้วนะเดินข้ามเกาะแบบไม่ต้องพายเรือไปเลย มุมไกลๆก็จะประมาณนี้ครับคลิปนี้มันอาจจะไม่ได้มีคอนเทนต์การท่องเที่ยวอะไรเยอะแยะมากมายครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าบางทีการพักผ่อนเนี่ยได้อยู่นิ่งๆบ้างอยู่กับที่บ้างอยู่กับเพื่อนอยู่กับพี่กับน้องบ้างมันก็ได้อีก feel หนึ่งครับแล้วยิ่งเราได้ที่พักแบบสงบสงบส่วนตัวส่วนตัวอย่างเงี้ยครับมันยิ่งทำให้ผมเปื่อยมากขึ้นครับเพราะว่าตอนกลางวันเนี่ยก็นอนๆเล่นเดินๆถ่ายวิดีโออยู่แถวเนี้ยพอตอนเย็นครับก็มาเดินชายหาดมาเล่นน้ำคือแสงมันสวยครับและตรงนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่อยากจะแนะนำครับอย่าลืมนะฮะถ้าเผื่อไปเกาะกูดก็ลองแวะเข้าไปดูครับ Moana Resort งั้นก็เดี๋ยวเราให้ดูภาพบรรยากาศตอนที่ผมไปเดินเล่นถ่ายรูปแถวๆนี้เนาะจนไปถึงตอนกลางคืนแล้วเดี๋ยวกินข้าวเสร็จเราจะพาไปดูบาร์อีกที่หนึ่งครับกิจกรรมก็ไม่มีอะไรมากครับผมแค่อยากถ่ายวิดีโอเต้น B-boy ไว้หน่อยเพราะว่าอยากออกกำลังกายนิดนึงแต่ก็ไม่รู้จะทำอะไรเพราะว่าตอนนั้นน้ำหนักมันเยอะมากจริงๆแล้วก็จะไปวิ่งก็วิ่งไม่ค่อยไหวครับมันเจ็บข้อเท้า คือตอนนี้มันเปียกแล้วไง เล่นน้ำทะเลสักหน่อยดีกว่าน้ำมันใสนะ แล้วก็บรรยากาศอย่างดีคุณดูหาดตอนเย็นกว้างพอไหม มันยังจะลงได้อีกนะน้ำอ่ะยังลงอีก โอ้ ดีมากเล่นอ๋ออันนี้เขาทำอะไรเห็นเขาตะโกนตั้งแต่เมื่อกี้ละ เขาหาอะไรอยู่ <laughs> เล่นน้ำดีกว่าลงน้ำทะเลกัน เนี่ยแล้วก็บรรยากาศดีมากคุณแสงไฟยามค่ำคืนของที่นี่เขาเอามาถึงชายหาดเลยนะตรงต้นไม้เนี่ย วันนี้ก็สงบสนุกมากครับ เป็นวันที่ไม่ได้ออกไปไหนเลยตั้งแต่พอเข้ามา มันดีจริง ๆครับ ก็ <laughs> มันนั่งชิลมากวันนี้เป็นวันที่มาพักผ่อนสบายๆ แล้วมันก็สบายจริง ๆ ไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นประมาณไหน อันนี้เป็นสระส่วนกลางฮะนี่ตอนกลางคืนก็มาเล่นได้ด้วยนะ แล้วก็อยู่ติดกับทะเลด้วย ถ้าเผื่อใครไม่อยากเล่นทะเลครับ ตรงเนี้ยถือว่าเป็นเล่นน้ำจืดเนาะ แล้วก็รับลมทะเลเย็นๆ สบายๆ <laughs> โบกมือทำไม โบกมือเพื่ออะไร อันนี้พี่คิมจะอยู่ห้องนี้ครับ เดี๋ยวเราอยู่ห้องนู้นเนาะข้างๆกัน ก็โดดน้ำได้เลย อันนี้คือบรรยากาศยามค่ำคืนครับนี่สำหรับห้องพักในวันนี้ของเราเดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึงครับ ตรงกระจกเนาะนี่น้ำ ปิดมีปิด อันนี้ม่านจะเป็น2ชั้นครับ จะมีม่านที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรม่านอ่อนแล้วก็จะเป็นม่านทึบเนาะ ผมให้ฟังเสียงบรรยากาศณตอนนี้นะ ถ้าผมไม่พูดเนี่ยคือเงียบจริงๆอาจจะลองให้ฟังดู เป็นไงเงียบจัดเลยนะ สงบจริงๆคุณนี่อันนี้บรรยากาศยามค่ำคืนครับแสงสวยเลยสลัวสลัวถ่ายรูปก็สวยนะนี่เดี๋ยวเราจะมานั่งกินข้าวกันตรงจุดนี้ครับ จุดครั้งที่แล้วที่เรามานั่งนั่นแหละ เอาตัวนี้ห่อกลับบ้าน จะเอาตัวนี้ห่อกลับบ้าน
ใช่ก็ได้หรอ
ลองเซ
เอาสองห้องนอนนี่
เอาไป พี่ดึงผมก่อนพี่ดึงผมไว้
ทุกคนยินดีนะ
ห้ามผมหน่อยห้ามผมหน่อย